สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่ออฟกกอกนะคะ นี่ค่ะ วันนี้ค่ะ บรรยากาศนี่นะคะ ปอเทืองก็สวยแล้วค่ะ ข้างล่างก็ตัดหญ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ วันนี้ก็จะมาเอาต้นไม้นะคะ ไปอำเภอประมาณ50เท่าไหร่ค่ะประเดี๋ยวไปขนช่วยพ่อผู้ใหญ่ค่ะ เพื่อที่จะเอาไปแจกให้ผู้ใหญ่ 16 หมู่บ้านนะคะ เดี๋ยวไปขนก่อนจ้า เพิ่งอาบน้ำเสร็จเมื่อกี้นะคะ
เท่าไหร่ 15
จ้ะไล่เลย เอากี่ต้นนะคะพี่
15 ต้น
เอา50มันบอก
16 3 5
10 ต้นกับ30เนาะ
30 ต้นกับ10 บ้าน
จ้ะ
45 ต้น
ไป เราไม่ได้รดน้ำนะคะ เมื่อคืนเพราะว่ากลัวที่มันจะไอ้นั่น
ลมก็พัด
ต้องนอนไม่ได้เหรอพ่อ เอานอนลงไม่ได้เหรอ นอนน่าจะได้กว่านะแม่ว่า นี่ค่ะเราต้อง ขนต้นทองนพคุณนะคะ ไปอำเภอ นอนลองดูหรือพ่อ
มันลมพัด
ถ้าตั้งลมพัดหมดเลยเพราะว่ามันไม่เหมือนรถของเขานะใช่ค่ะทำแบบนั้นแหละพี่ถูกต้องละ นอนลงเลย มันก็จะได้ไปตามลมถ้าพ่อตั้งแบบนั้นไม่ได้ เลือกเอาอันสวยๆนะคะไป อันนี้ก็เป็นดอกแล้วนะคะทุกคน
3 6 38
6 38
เอา3คูณ6
ไม่มีค่ะเพราะแม่ไม่ได้เอาโทรศัพท์มา10บ้านก็30แล้ว
มี6บ้านเหรอ
6 3
3 6 18
ใช่
48ต้น
จ้ะเอาไปโลด50
ให้อำเภออีก
50กว่านู่นล่ะ
เท่าไหร่กันขึ้นมา
ไม่ได้นับเด้อคำเจ้าบอกว่า15
เอาขึ้นมาเพิ่มเดี๋ยวบ่
นับเอาแล้วเอามาเพิ่มอีก2แล้ว
เป็น17 2 3 4 5 6 7 8 18บายบาย ที่ไปกระถินนะ20
เท่าไหร่แล้วครับ
สาว
เอาแต่อันงามๆมา ซาวใช่ไหมพี่ เอาเลยอันไหนเอาไปเลย
26
26บ่28 มันขึ้นไม่หรอก เพราะมันขึ้นหมดแล้ว
เอามาจากต้นเนาะ
เอามา12ค่ะ เป็นเท่าไหร่แล้วคะพี่ เป็นเท่าไหร่ละ
33
เอามาอีก2เมื่อกี้นี่ค่ะ นี่นะคะเราก็จะเอาไปอยู่ประมาณ50กว่านะ เดี๋ยวก็แจกลูกบ้านอีกคนละต้นนะคะเหลือจากนั้นแล้วก็ปลูกที่บ้านไร่นะคะ นี่ค่ะแล้วก็เลือกเอาอันสวยๆนี่แหละค่ะไป เดี๋ยวของเรา ฟื้นฟูอีกสักพักก่อนจะสวยแล้วค่ะเพราะว่ามันก็ดีนะคะขึ้นเร็วมากเลยค่ะ หลังจากคนอันนี้ช่วยพ่อผู้ใหญ่แล้วก็จะกลับบ้านไปแต่งตัว ไปกฐินนะคะ เดี๋ยวคุณแม่ไปขนมาอีกก่อนค่ะยังไม่ครบ เดี๋ยวคุณพ่อลงมาหิ้วเลยค่ะเดี๋ยวจะอันนั้นแล้วค่ะ เพราะว่าจะปิดคลิปแล้วนะคะ นี่นะคะ ต้องขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะช่องแม่ออฟกกอกค่ะ นี่ค่ะแล้วก็ขึ้นรถแล้วใกล้จะพอแล้วค่ะหลังจากนี้ก็ไปกฐินนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe เพื่อการแจ้งเตือนด้วยนะคะดูคลิปย้อนหลังให้ด้วยค่ะช่องแม่ออฟกกอกนะคะช่วยดูคลิปนี้ให้ด้วยนะคะ ขอขอบคุณค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะวันนี้ไปทำบุญกับลุงพลนะคะที่อำเภอว่านใหญ่หรือเปล่าใช่ไหมคะพ่อ ขอบคุณนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ